สามสิบเอ็ด แล้วนะครับ ในส่วนที่เป็น Workbook นะครับ มาแล้วครับครูครับลูกนนทกรบอกว่ามาแล้วครับ โอเคครับ ถ้าเกิดว่างก็ลองชมสตรีมสดกันนะครับลูก หน้าที่ สามสิบเอ็ด ในส่วนที่เป็นแบบฝึกหัดนะครับคำสั่งบอกว่าให้ look at the picture นะครับ ให้ดูในรูปภาพต่างๆ and write แล้วก็เขียน the letter letters ในที่นี้แปลว่าตัวอักษรนะครับ ลูกน้ำไม่ได้แปลว่าจดหมายนะครับ in the box box ในที่นี้ก็เหมือนกันนะครับ ไม่ได้แปลว่ากล่องอะไรทั้งสิ้นนะครับ แต่แปลว่าสี่เหลี่ยมเนี่ยลูกสี่เหลี่ยม เขาก็เรียกว่า box นะครับอ้าวทีนี้คุณครูทำไว้มันไม่ตรงนะครับคำแปลเดี๋ยวเขาขยับมานิดหนึ่งนะครับนะ นี่คำแปลมันไม่ตรงซะแล้วที่ทำไว้ก็ขยับลงมานิดหนึ่งคุณครูนั่งทำสลิปนะครับ นั่งทำเอกสารนะครับ เมื่อกี้ก่อนที่จะนำมาเตรียมสดเนี่ย นั่งนั่งนึก เอ๊ภาษาอังกฤษของชั้นป .สี่ นี่มันมันง่ายเหลือเกิน จนกระทั่งว่าคุณครูก็นั่งนึกอยู่นะ ว่าไม่รู้จะสอนนักเรียนอย่างไรดี เพราะคุณครูก็นึกไม่ออกนะครับ ว่าสอนนักเรียนชั้นป .สี่ นี่จะสอนอย่างไรดี เพราะมันเป็นศัพท์ที่ง่าย ๆนะครับ แต่คิดในมุมกลับอีกมุมหนึ่งสำหรับคนที่ไม่รู้นี่นะครับ มันยากมากๆนะครับนะหนึ่งนักเรียนเองยังอ่านไม่ออกนะครับ ข้อสำคัญนี่ที่คุณครูเข้าใจเลยก็คือนักเรียนคนที่อ่านไม่ออกนะอันดับแรกอ่านยังไม่ออกเลย อันดับที่สองแล้วจะไปแปลรู้เรื่องได้อย่างไร คุณครูก็เลยมานั่งนึกตรงนี้ แล้วก็จะพยายามนะครับนะ พยายามอธิบายให้ละเอียดที่สุดเท่าที่จะทำได้ โอเคครับ plant แต่คุณครูอภินันท์อาจจะข้ามขั้นตอนการอ่านนะครับนะ ให้ลูกไปหาวิธีการอ่านเอาเองนะครับนะ เพราะคุณครูจะข้ามขั้นตอนนี้ไป plant นะครับ พืชต่างๆ bowl นะครับ ชามนะครับ ชาม table นะครับ แปลว่าโต๊ะ pet p e t pet เติม s สัตว์เลี้ยง สัตว์เลี้ยงหลายตัวนะครับ dish dish d i s h แล้วก็เติม es ก็คือจานหลายหลายใบนะครับ จานหลายใบ floor f l o o r อันนั้น floor นะครับ แปลว่าพื้น คือพื้น พื้นบ้าน พื้นเรือน พื้นอะไรก็แล้วแต่นะครับ พื้นห้อง เพราะฉะนั้นให้นำรูปภาพมาจับคู่กันกับ เอาให้เขียนทุกทีครับ ให้เขียนตัวอักษรลงในสี่เหลี่ยม เพราะฉะนั้นโบเนี่ยเขาก็เขียนให้แล้วว่าตัว A นะครับ ตัว A คือโบโบนี่แหละครับชาม แต่บังเอิญคุณครูยืดภาพนะนะครับนะ ก็เลยอาจจะดูชามเป็นก้นยาวไปสักหน่อย โอเคครับ ลูกนันทกรบอกว่าผมไปเรียนก่อนนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เด็กนักเรียนก็ต้องเรียนออนไลน์อยู่นะครับ ไม่เป็นไรครับ คลิปครูอภินันท์เนี่ยมาดูย้อนหลังเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ เพราะคุณครูอัปโหลดลงในช่อง krunan Channel มาดูได้ตลอดเวลาครับผม ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของการเรียนเท่านั้นเองนะครับ ลูกต้องไปเรียนตามตามตารางของโรงเรียนนะครับ ที่โรงเรียนเขาบังคับให้เรียนนะครับนะ อย่ามาดูที่คลิปคุณครูนะครับ คุณครูไม่ไม่บังคับ ของคุณครูมาดูเมื่อไหร่ก็ได้นะครับนะ ถ้าแวะมาดูของคุณครูเมื่อไหร่ก็ถือว่าขอบใจนะครับนะ ที่มาชมคลิปของคุณครูประกอบไปด้วยนะครับ ประกอบการเรียนไปด้วย โอเคครับภาพนี้เป็นโบว์นะครับ ภาพนี้เป็นอะไรครับ ให้ดูเฉพาะคำศัพท์ที่เขาให้ไว้นะครับ อย่าไปดูสิ่งของบนโต๊ะนะครับนะ เพราะคำศัพท์ที่เขาให้ไว้คือคำว่า table อย่างเดียว เราก็เอาตัว B ไปใส่ตรงนี้ครับนะแต่ครูอภินันท์จะไม่เขียนให้นะครับ ถ้านักเรียนที่ชมคลิปครูอภินันท์มาหลายคลิปนี้จะเข้าใจเลยนะครับ ว่าทำไมคุณครูอภินันท์ไม่เขียน เพราะคุณครูอภินันท์ตั้งใจสอนแบบฝึกหัดเพื่อให้นักเรียนเกิดความคิดนะครับนะให้ใช้สมองให้ใช้ความคิดและได้ความรู้จากการชมคลิปของคุณครูนะครับ ไม่ใช่มาถึงลอกอย่างเดียวอันนั้นไม่ใช่เจตนาหรือเจตจำนงในการทำคลิปที่เป็นแบบฝึกหัดของคุณครูอภินันท์นะครับตัว B นะครับ ภาพโต๊ะเอาไปใส่ตรงนี้นะครับ คือหน้าคำว่า table ตัว C เป็นภาพอะไรครับ ตัว C เนี่ยเป็นภาพของพืชต่างๆนะครับ plants นะครับ plants พืชต่างๆเนี่ยนะครับ ก็เอาตัว C ไปใส่หน้า plants ตัว D นะครับ D มีทั้งสุนัขมีแมวนะครับ ที่มองออกนี่คือเป็นแมว เพราะฉะนั้นสัตว์เหล่านี้เขาเรียกว่าสัตว์เลี้ยง ภาษาอังกฤษเรียกว่า pet ก็เอาตัว D มาใส่หน้าคำว่า pet แล้วก็ศัพท์นี้นะครับเป็นเน้นศัพท์ที่เหมือนกับคำศัพท์ที่เขาให้มาก็คือคำว่า floor นะครับ floor ก็คือพื้นนี่เองกำลังกวาดพื้นอยู่ก็เอาตัว e มาใส่ตรงนี้ ส่วนส่วนภาพนี้นะครับก็คือเป็นจานนะครับ จานที่ใส่ปลาใส่ข้าว ก็เอาคำว่าจานก็คือ dish dishes นะครับ dishes ก็เอาตัว f มาใส่คำสั่งที่ สิบ ก็คือ complete the sentences นะครับ complete แปลว่าทำให้สมบูรณ์นะครับ sentences ก็คือประโยคหลายประโยคในประโยค sentence แปลว่าประโยค เติม s เข้าไปก็คือประโยคหลายประโยค จง complete the sentences ก็คือทำประโยคเหล่านี้ให้สมบูรณ์ นั่นก็คือเขาให้ภาพมาก็คือเป็นภาพ ต่างๆนะครับนะ ตามรูปนั้นๆ แล้วก็ให้ชื่อบุคคลในภาพมาด้วย ภาพแรกก็คือให้ชื่อแอน แอนกำลังให้อาหารสัตว์ แมรี่นะครับ แมรี่กำลังรดน้ำต้นไม้ เดวิดกำลังล้างจาน วีนากำลังทำความสะอาดพื้น ทอม กำลังจัด ที่นอน เจน กำลังจัดโต๊ะอาหารนะครับ เพราะฉะนั้นนักเรียนมาดูนะครับ คุณครูก็จะเขียนเป็นประโยคให้นะครับ เขียนเป็นประโยคได้ว่า Anne is feeding pets นะครับ ภาษาอังกฤษว่าอย่างนี้คุณครูอภินันท์เขียนให้เลยนะครับ เพราะว่าเป็นแบบฝึกหัดที่ค่อนข้างยากนิดหนึ่งนะครับสำหรับนักเรียนทั่วๆไป แต่ถ้าลูกคนไหนที่เก่งๆนะครับ ก็ไม่ยากครับ Anne is feeding pets Anne กำลังให้อาหารสัตว์เลี้ยงอยู่ คุณครูก็จะแต่งเป็นประโยค tense อะไรครับ ลูกที่เรียน tense ที่เข้าใจเรื่อง tense เป็น present continuous tense นะครับ นะคุณครูก็เลยแต่งให้เลย present continuous tense นะครับ โครงสร้างคือประธานบวกอะไรครับ ประธานบวก is am หรือ are นะครับ is am หรือ are แล้วก็บวกด้วยกริยาอะไรครับ กริยาเติม ing นะครับนะ ทวนกันนิดหนึ่งสำหรับโครงสร้างของ present continuous tense เวลาแปลนะครับ present continuous tense ให้แปลว่ากำลังกระทำ เพราะฉะนั้น เราก็เลยแทนค่า Anne เป็นประธานนะครับ เป็น subject ประธานของประโยค is เป็นหนึ่งใน verb to be นะครับ คือใน is am are feed นะครับ เป็นคำกริยาเติม ing เข้าไปก็กลายเป็น feeding แปลว่าให้อาหารให้อาหารอะไรครับ pets นะครับ แปลว่าสัตว์เลี้ยงหลาย ๆ ตัว ก็เลยแต่งเป็นประโยคว่า Anne is feeding pets Anne กำลังให้อาหารสัตว์เลี้ยง โอเคนะครับ พอประโยคอื่นก็เหมือนกันนะครับ Mary Mary กำลังทำอะไรครับ รดน้ำต้นไม้ รดน้ำต้นไม้นี่ภาษาอังกฤษ เขาเรียกว่า water นะครับ water ที่แปลว่าน้ำเนี่ยแหละครับ แต่พอเป็นคำกริยานะครับ ก็ แปลว่ารดน้ำ แต่บังเอิญแต่งเป็น present continuous tense ก็เลย เขียนว่า Mary is watering the plants รดน้ำต้นไม้หลาย ๆ ต้นนะครับ plant เติม s นะครับ ข้อต่อไปเดวิดทำอะไรครับเดวิดกำลังล้างจานก็เดวิด is washing washing อะไรครับ washing the dish dishes นะครับ dishes ออก dishes เพราะว่าล้างจานหลายใบนะครับนะไม่ใช่จานใบเดียว วีนาก็เหมือนกันนะครับวีนา is cleaning นะครับ cleaning คือกำลังทำความสะอาด the floor ทำความสะอาดพื้นอยู่นะครับ ส่วนทอมกำลังจัดที่นอนจัดที่นอนนี่นะครับลูกฟังให้ดีนะภาษาอังกฤษนี่มันค่อนข้างที่จะซับซ้อนนิดหนึ่งนั่นก็คือใช้คำว่า making the bed ความจริงแล้ว making นะครับ make แปลว่าทำ bed แปลว่าเตียงแต่ประโยคนี้ไม่ได้แปลว่ากำลังทำเตียงนะครับนะแต่แปลว่ากำลังจัดที่นอนเพราะฉะนั้นประโยคนี้ลูกจำให้ดีนะครับนะ make the bed หรือว่า is making the bed เนี่ยไม่ได้แปลว่ากำลังทำเตียงแต่แปลว่ากำลังจัดที่นอนจัดยังไงครับก็จัดให้เรียบร้อยคุณครูพี่นันก็เลยใส่เติมเข้าไปว่าจัดให้เรียบร้อยเจนนะครับ is setting the bed ไม่ใช่ setting the bed นะครับขอโทษทีแหมคุณครูเขียนไว้ผิด setting the table อ่ากำลังจัดโต๊ะกับข้าวนะครับนะ is setting the table the table ในที่นี้คือโต๊ะกับข้าวนี่นะครับตามรูปนะครับเจนกำลังเตรียมจัดโต๊ะกับข้าวก็ยกจานยกชามมาวางไว้ยกซ้อนช้อนยกส้อมมาวางไว้นะครับ is setting the table ทีนี้นี่คือประธานเป็นเอกพจน์นะครับชื่อคนคนเดียวเนี่ยเป็นเอกพจน์นะครับลูกแต่ถ้าประธานเป็นพหูพจน์นะนักเรียนก็ต้องเปลี่ยนนะครับ verb to be ให้คู่กันกับประธานที่เป็นพหูพจน์เช่นถ้า they นะครับประโยคแรก they feeding pet นะครับให้อาหารสัตว์เลี้ยงนี่ก็ต้อง they are นะครับ they are feeding อ่า pet หรือว่า the pet ก็แล้วแต่นะครับเพราะคำศัพท์ที่เป็นพหูพจน์เนี่ยใช้ the นำหน้าก็ได้ไม่ใช้ the ก็ได้นะครับ they're feeding the pet พวกเขากำลังให้อาหารสัตว์เลี้ยงเป็นอย่างนี้นะลูกนะแต่ถ้าเป็นอดีตอีกอ้าวนี่คุณครูพี่นาสอนเพิ่มเติมให้นะครับเอาเฉพาะคำศัพท์ที่เห็นก็แล้วกันนะที่เห็นอยู่ในอ่าในในฉากนะครับนะเดี๋ยวจะเลื่อนไปเลื่อนมาเดี๋ยวมองไม่เห็นคุณครูจะยกตัวอย่างประโยคที่สามารถมองเห็นนั่นก็คือเอาประโยคที่สี่ก็แล้วกันนะครับวีนาประโยคที่สามมองเห็นเดวิดกำลังล้างจานเดวิดกำลังล้างจานนี่หมายถึงว่ากำลังล้างจานอยู่ในปัจจุบันนี้นะครับนะเป็นเหตุการณ์ปัจจุบันเล่าเหตุการณ์ข้อเท็จจริงทั่วๆไปแต่ถ้าบอกว่าเดวิดล้างจานเมื่อวานนี้นะครับก็ต้องเปลี่ยนเป็นอย่างนี้นะครับนะ เดวิดจาก is เปลี่ยนเป็น was นะครับลูก was washing the dish อ่าถ้าต้องการที่จะระบุให้เห็นเด่นชัดก็คือใส่ yesterday เข้าไปนิดหนึ่ง อ่า คือเดวิดกำลังล้างจานอยู่เมื่อวานนี้ ลูกๆเห็นภาพไหมครับ นั่นก็คือคุณครูอภินันท์ต้องการที่จะสอนให้เพิ่มเติมว่า ถ้าประธานเป็นพหูพจน์นะครับ เป็นเหตุการณ์ปัจจุบันก็ต้องใส่ are they are feeding the pet the pets ตัวทีครับ แปลว่าพวกเขากำลังให้อาหารสัตว์เลี้ยง คุณครูไม่ได้แปลให้นะ เพราะคำแปลอยู่ข้างบนแล้ว ส่วนเดวิดนะครับ เดวิดล้างจานอยู่วันนี้นะครับข้างบนนะครับ เดวิดล้างจานอยู่วันนี้ หรือเดวิดล้างจานเป็นเหตุการณ์บอกเล่าทั่วๆไปในเหตุการณ์ปัจจุบันใช้ว่า David is washing แต่ถ้าบอกว่า David was washing อ่า washing ตัว s หายไปตัว David was washing the dishes นะครับ ได้ล้างจานเมื่อวานนี้ใส่ระบุให้ลงไปให้นิดหนึ่งว่า yesterday ถ้าไม่ใส่ yesterday ก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะ was washing เนี่ยเป็นการระบุอยู่แล้วว่าเป็นเหตุการณ์ที่ผ่านมาแล้วนะครับ แต่เพื่อการให้ลูกๆป .สี่ ได้เห็นชัดเจนก็ใส่ว่า yesterday เข้าไปนิดหนึ่ง เหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดเป็น they อ่าถ้าสมมติเป็นพวกเขาล้างจานเมื่อวานนี้นะครับ ก็ต้องเป็น they were นะครับ They were washing the dishes yesterday นะครับ อันนี้คุณครูเป็นนานสอนเพิ่มเติมให้เพื่อให้นักเรียนได้เก่งในหลักไวยากรณ์นะครับนะ ถึงจะอยู่ป .สี่ ก็ตามให้เก่งไว้ตั้งแต่ตอนนี้นะครับ They เป็นพหูพจน์นะครับ ต้องใช้คู่กับ were ถ้าเป็นการเล่าเหตุการณ์ที่ผ่านมาในอดีตนะครับ They were washing the dishes yesterday นะครับ พอเข้าใจไหมครับ นี่คือเหตุการณ์ในอดีตนะ เพราะเรื่อง tense เนี่ยลูกๆก็ต้องเรียนประกอบไปด้วยนะครับ ก็จะได้ชินไปเรื่อยๆนะครับนะ แต่นี่เป็นปัจจุบันนะครับ ปัจจุบันนะคุณครูเป็นนันจะสอนเพิ่มเติมให้อย่างละนิดละนิด โอเคครับ งานหน้าที่ สามสิบเอ็ด ก็จบแค่นี้นะครับ ไปต่อกันหน้า สามสิบสอง เลยครับผม
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.